โนราอะไรคะ โนราหญิงเลย โนราชายมันเข้ามานั่ง โนราหญิงเข้ามานอน พ่อไปได้แล้ว มาบ่อยก็ไม่ <coughs> เดี๋ยวลิงหักข้าวโพด เออจริงบ่ แต่ว่าสู้อย่าเดี๋ยวเสียตัวเสียเจ้าไอ้ก้อยหลกนะ ถ้าไม่แต่งงานทีอย่ายุ่ง เออ โบ้ใจกันนะมันยังเละเลยว่าตื้นลึกหน้าบางกัดร่วมเนี่ย เหยียดแหม่มปอน เออ แต่ถ้าแต่งงานกันแล้ว จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ทีนี้ลูกมันเอามาแต่หลังก็โกงง่ายมันเลย ค่ะ เออ พ่อไปได้แล้ว ตะวันจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวลิงยังข้าวโพด เออ กู <coughs> ต่อเดี๋ยวกูตาตัวจับรูปรอยหมาตัวดอนนกนะ พอหมาบุกกูตึงอ่ะ เหยียดแม่ไปตู้ควันเด่นที่วันนี้ เขาไม่มาแล้วเหรอพ่อ เออ ไม่มาแล้ว ไปคุยไปไร เดี๋ยวก้องใจคง พรจ๊ะ ค่ะพี่พันธุ์ หมู่นี้พี่รู้สึกว่าเธอหงอยเหงายังไงชอบกล คงคิดถึงเดนใช่ไหม ถ้ามีอะไรส่งข่าวถึงเดนบอกพี่สิ พี่กับเดนสนิทกันมาก เขาเป็นพระเป็นเณร เราจะไปยุ่งอะไรกับเขาอะ โถ่เอ้ย พร <coughs> พรอย่าปลดพี่เลยนะ พี่เกิดก่อนน้อง พี่กินข้าวสุกก่อนน้องนะ อะไรเป็นอะไรพี่รู้อะ เธอบอกว่าเธอไม่สนใจเดนเหรอ เมื่อคืนนี้พี่แอบดูแล้วเธอนอนจูบรูปถ่ายใคร ไม่ใช่รูปถ่ายเดนหรอกเหรอ นี่พี่พันธุ์คนพูดเรื่องจริงก็ไม่ใช่ โอ้ย ใส่บาตรได้เลยเว้ย อีขำล่ะ อย่าที่แม่มานอนในดมเหล็กเจ้า แลตาปัดเปรตนั้นก็ไม่มีไปหลายหายกว่าบ้า หมาตัวดอนไม่ค่อยเลยกูเสียว กูไอ้กวัดตาย กูตั้งเล่นเลย หมาเดี๋ยวนี้มายุ่งมากับกูป่ะ มึงต้องเข้าใจกันว่าหมาเดี๋ยวนี้เพื่อนกูเป็น ว่าเพื่อนมึง เออ เพื่อนกูเป็นแล้ว หมาอื่นมันจะกลัวเข้าวัดเวลางานวัดเนาะ ขนาดงานวัดนี่บอกแกเข้างานวัด หมาวัดกูหยิกไม่เหลือตัวเดียว มึงหยิกพรือหยิกหมา เออ จริงในวัดกูมองเห็นอย่างตัวนึง มึงหยิกพรือ <coughs> ลงทุนจ่ายกี่บาทนี่ ซื้อลูกทัดก็สักกุบ โป้งห้างเลยจุด โป้งห้างเลยจุด มึงตั้งใจจะโป้งเลยนู้น แล้วเหยียดแม่มดอนโตนู้นเลย เลยไม่หลบแล้ว มึงไม่บอกตกใจ เอาลูกตัดโป้งอ้างไปไม่รับ อันนี้มาเดี๋ยวนี้ดีกันเป็นกับกู ไปนานวัดยังเดี๋ยวโบมันนี่กูให้ข้าวไป เพราะว่ากูว่าจีบเจ้าเล่น ให้มันคุณไปดูกายมันจ่อตีนกูต้ม แล้ว นึกว่าจ่อตีนไงมันง่ายมันตำหยัดแม่มเลยมา เรากินเองไม่ได้ว่า ใส่บาตรได้แล้ว <coughs> ไปเอาข้าวมาใส่บาตรให้เดนได้แล้วน้อง แต่ดูสิจ๊ะพรเดนยืนโซเบียมน่ารักจังเลยพระเดนก็ไม่ยืนเกิน3 ทีกลั้นใจหรอกนะ โอ้ยเดนเจ้าชู้ ใช่แล้วเดนยักคิ้วแล้วร้อยกูแล้วเดนเนอะ ไม่แรงนี่เดนเรา คิ้วมันกันนู่ <coughs> หัวโกนลานเปียง คิ้วไม่โกนเลย ยักอยู่เปลือเปลือเปลือขึ้นไปเตะมันตะมัดยักอยู่มันน่ายิงกับหนูฟาง หัวโกนคิ้วไม่โกน แล้วเลยกันแล้ว <coughs> พระเด่นโกนว่าได้มั่งปะโกนคิ้วอย่าที่แม่มเกจ้าป้อมโลมาคนในบา พระดินเขาโกนเม็ดเนี่ยเกจ้าป้อมโลมาคนป้อมกะโกนคนกะโกนขี้ออก เราขี้ออกแค่ไหน เว้นแต่ว่าบ่ล่วงหนังก็หรอว่าม้อยกักกัก ม้อยหลายตอกแล้วก็บ่ล่วง พันปลือหลายตอกม้อยหลายตอกดำมังก้ามังเลย โอ้มึงได้ยินเนี่ยว่าที่ไป คำคมคำนี้ม้อยหลายตอก
แล้วข้ามาใส่บาตรให้เดนสิ ไม่รู้เดนเจ้าชู้จะตายไป
เดี๋ยวเดินจะไม่ไปตักแกงไม่ได้จานให้กูแล้ว ไม่รู้ใช่ตรงนี้กูไปไม่ได้กังโกนเปล่าเดี๋ยว
คอยได้ครู่เดนนะพี่ใส่บาตรให้นะ
อย่าเดี๋ยวลงมาคนเดียวเราวะ ลงมา จะได้แม่มันตั้งบ้านว่าน้องจานขึ้นกวัดกันนี้ว่าเดินเบื่อเบื่อ